สวัสดีครับทุกท่านนะครับผม Crazy Korn อยู่กับเกม Ragnarok อีกแล้วนะครับ Ragnarok Twilight นะครับผมก็มีภาษาไทยแล้วนะครับเป็นเกมแนวตั้งนะ นะครับก็ <laughs> อ่ะ ไปด้านใน ดูกันเลยแล้วกันนะครับผมก็มีให้เลือก นู่นนั่นนี่ก่อนนะ มา อะไรวะเนี่ย ไปกู้คืนซิคืออะไร ไม่รู้คืออะไรครับไปก่อน มาหาเสียงเพลงกันคุ้นเคยนะครับผมก็เป็นแนวแบบแนวตั้ง Idle เนอะแนว Idle นะครับ จะมีตัวละครเราแล้วก็ ตัวละครที่เดินมาด้วยกันด้วยนะครับเป็น NPC แหละ อ่ะตัวเกมก็คือเล่นก็คือเราทำการจิ้ม quest นะครับภาคไทยด้วยว่ะแจ๋วเลย เขาใส่ใจนะจริงๆเกมนี้ภาพสวยนะครับผมแต่ว่า มัน <coughs> ก็เป็นแนว Idle เนาะ นะครับแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนอาชีพยังไงนะเวล78แล้วเนี่ย <laughs> อ๋อเปลี่ยนอาชีพแล้วโอเคตามนั้น ชุดยังไม่ได้เปลี่ยนเลยช่างมันไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น ยังไงดีเนี่ยก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน นะอันนี้ก็จะเป็นพวก รับรางวัลนะแต่ต้องซื้อของด้วยนะครับผม นะฮะประมาณนี้แล้วก็จะมี quest ใช่ไหมรายวันให้เข้าไปท้าทายด้วย แบบนี้นะครับ มาเลยครับ ใช่ไหมนี่แต่พวกนี้ก็คือ skill ทั้งหมดเลยใช่ไหม เป็นไง นี่แปลงร่างเป็นอัศวินมีปีกไง เดี๋ยวเจอ Golden Bug ว่ะ Golden Bug ปลอมนะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้ไปรายวันอันนี้พวกมีพวก MVP นะครับเอาง่ายคือบอสนั่นแหละมีมาริโอเน็ตเป็นบอสด้วย นะครับตอนนี้ก็มีบอสอยู่แค่เจ้าไอ้เจ้านี้นะ เพียวนี่นะครับผม ยังไม่มีพวก บามุดเนาะ อะไรวะเนี่ย โอเค ประมาณนี้ อันนี้ MVP Serve คืออะไร ครับก็โอเค ไงดีวะ ชุมชนเนาะ อย่างนี้ก็รับของนะตัวอย่างฟังก์ชันอะไรสักอย่างก็รับของไป นะครับแล้วก็อันนี้ เป็นในเรื่องของอ๋อ เป็นเรื่องของด่านนั่นแหละ กดท้าทายสิ ท้าทายผ่านด่านนะครับ มาเลยครับ หวดอ้วนหวด แป๊บเดียวครับเรียบร้อย โอเค ก็เหมือน ผ่านด่านไปเรื่อยตอนนี้ด่านที่เท่าไหร่24นะครับประมาณนั้น นะฮะ มาดู นี่ดีกว่าเปลี่ยนอาชีพครับผมก็ ทำให้มันครบตรงนี้นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนสักที เดี๋ยวต้องเลเวล90เลยเหรอวะ เช็ดตัวอาบช่างมันแล้วกัน Idle ก็อย่างนี้แหละอันนี้จะเป็นหน้า ใส่ของนะครับก็ติดตั้งไปเลยนะครับแล้วก็ อาวุธเนี่ยสามารถถอดนะครับแล้วก็คราฟ เดี๋ยวตีบวกนั่นเองนี่ตีบวกไปเลย นะครับถ้ามีของให้ตีบวกก็ตีบวกไป นะครับอันนี้ รับของรางวัลเนาะ ใส่เลยจ่าทรงผม เปิดใช้ เนี่ยก็มี คอสตูมทรงผมเยอะแยะเลยนะครับผมเนี่ย ก็ต้องรอเปิดใช้ นะครับเนี่ยเครื่องประดับ ให้ดูคอสตูมหน่อยไหนก็เข้ามาแล้ว นะครับแล้วก็มีอาวุธด้วยนะครับผมใน ก็เป็น costume ที่บวก status ด้วยแหละ นะครับ นะ ไง นะครับนี่ ก็อะไรทำนองนี้ นี่หน้ากากนะ รอยเท้าอะไรอย่างเงี้ยออร่านะครับ กรอบรูปต่างๆช่างมันแล้วกัน <coughs> นะครับ ผู้ช่วยนี่คืออันนี้คืออะไรวะ อยากได้ XP คืออะไร อ๋อก็ เหมือนมันเหมือนวาร์ปไปเลยนะครับผมประมาณว่าอยากจะทำ อะไรตรงไหนนะครับผมอยากได้พลังเพิ่มอยาก อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ก็จะพาไปนะประมาณนั้นนั่นเอง นะครับไม่มีอะไร อวยพรล็อกอยู่ โอเคskill ครับผม ก็ อัพไปเลย นะครับไม่ต้องห่วงครับ skill มัน ไม่ได้เหมือน ภาคปกติทั่วไปแน่นอนนะครับ <laughs> นะ passive ยังใช้ไม่ได้นะครับ โอเคต่อมานี้ก็คือจะเป็นการโอเคมันตีบวกแหละนะครับเข้าละ ปราสาทครับผม นะครับก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาซื้อของหรือ เข้ามารับของรางวัล ได้นะครับที่นี่ อะไรเนี่ย สาวใช้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เติมกันอีกแล้ว <laughs> นะครับของขวัญปึ๊บ มาวะ พรุ่งนี้รับได้นะโอเค ก็มีของขวัญ ทุกวันนะครับนี่มีคอสตูมด้วย เอ้ยล็อกอินที่14เหรออ๋อเป็นเศษนะ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ โบนัสโฆษณานะก็โฆษณาก็จะได้ วงล้อฟรี3ครั้งแล้วก็มี ส่งกระชาย10นะครับก็อ่ะถือว่าดีนะแค่ดูโฆษณานะครับลองไปลองมาดูแล้วกันเนาะ ปาร์ตี้ นะครับก็เหมือนจะเป็นพวก ร้านค้าทั้งนั้นแหละนะครับดูแล้ว นะฮะแล้วก็ นี่ร้านค้าทั้งนั้นเลย นะครับอ่ะ ซื้อ โอเคนะครับต่อมาเป็นกาชาครับผมนี่ กาชาจะเป็น อุปกรณ์ MVP อย่างเดียวเลย ใช่ไหมอุปกรณ์ดิไม่ใช่ MVP อุปกรณ์อาวุธต่างๆ เปิดสักทีดิ เป็นไงล่ะ อีกที่ ชึบ หมดแล้วนะครับ นี่มีกาชาการ์ดด้วยเหรอ การ์ดนี่ก็น่าจะเป็นเนี่ยบวก status เห็นไหม combo rate 12% อะไรอย่างนั้น นะฮะ ก็ไม่น่ามีอะไร นะครับหอการค้าคืออะไร เติมเงิน บ้านะ อ่ะก็เข้ามารับได้นะมันคืออะไรก็ไม่รู้ นะครับ นี่อันนี้เป็นโบนัสทั่วๆไป นะครับต่อมาเป็นอะไรเอ่ย มันคือสมุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ๋อ นี่กระเป๋านะ ง่ายก็คือบวก status นั่นแหละ แล้วก็บอกมี skill ให้ด้วย โคตรแจ๋วเลยอะไรวะเนี่ย โอเคครับ อาวุธเทพยังไม่มีนะ ฮีโร่นะครับ นี่เมื่อกี้ที่แปลงร่างนะครับผมก็ เป็นฮีโร่เราสามารถ up level ได้ นะครับแบบนี้ นะครับ มีตัวอื่นไหมก็นี่แหละ ประมาณนี้ ชัวร์ นะครับ ออกรบครับผมก็ เดี๋ยวสักพักนึงก็น่าจะใช้ได้หลายหลายอันนะครับ โอเค นี่คืออะไร 190 ก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนั้นก็จะเป็นพวกนี้แหละ ของรางวัลเติมเงินนะครับต่างๆ นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน มาดูระบบการตั้งค่ากันดีกว่านะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากเลยเนี่ยมีแค่นี้ นี่มีภาษาไทยแล้วก็มีตั้งค่าบอทนะครับผม เต็มที่ไปเลย นะประมาณนี้แล้วกันนะครับ <coughs> ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง เนาะ นะโอเค ก็ไปลองเล่นกันดูแล้วใครชอบแนวนี้นะครับผม ก็จัดไปได้เลย นะครับ วันนี้ก็ เท่านี้แล้วกันนะ ไปละ
ได้แล้ว รับประกันว่า quest จะสำเร็จ